จากการเริ่มต้นนะฮะเล็กๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอันดับโลกแล้วล่ะเพราะว่ามีแห่งเดียวในเมืองไทยไงแล้วงานประเพณีแบบนี้เนี่ยจะมีชื่อเสียงต่อไปเรื่อยๆครับงานประเพณีที่ชื่อว่าจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นวิถีใหม่ด้วย ซึ่งก็เป็นการจัดงานแบบประยุกต์นะครับภายใต้ชื่องานว่างานสืบสานประเพณีจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม โดยภายในงานครับก็จะมีการจัดแสดงต้นไฟตูมกาจากทุกภาคส่วนเลย มีการสาธิตการทำไฟตูมกาและก็การแกะสลักไฟตูมกา นอกจากนี้แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยยังได้ตื่นตาตื่นใจกับความระยิบระยับตระการตาของแสงไฟตูมกานับหมื่นดวงเนี่ยฮะเขาเรียกว่าไฟตูมกานะที่จุดเป็นพุทธบูชาพร้อมกับร่วมชมการฟ้อนรำเพลินใจไฟตูมกาและตูมกาตาตรึงจากนำรำกว่าสามร้อยคนครับซึ่งก็ต่างมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับให้ความสนใจเดินทางเข้าไปร่วมชมงานกันอย่างคึกคักแล้วก็มีการบันทึกภาพเก็บเอาไว้เอาไว้ไปเป็นที่ระลึกด้วยฮะดูฮะภาพมุมสูงโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ สำหรับการจุดไฟตูมกามนั้นเป็นประเพณีของชาวบ้านทุ่งแต้นะครับตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองยโสธรนะครับที่มีมาตั้งแต่ช้านานละ พร้อมกับมีการก่อตั้งหมู่บ้านครับโดยดั้งเดิมชาวบ้านเนี่ยก็จะนำผลเขาเรียกว่าเป็นผลตูมกานะครับมาคว้านเอาก่อนคว้านเอาเมล็ดออกมาข้างในออกฮะ แล้วก็จะฉลุด้วยลายนะครับให้มีความสวยงามนำเทียนไขนะฮะจุดไว้ข้างในลูกตูมกาแล้วก็ถือไปถวายเป็นพุทธบูชาในวัดนะครับในคืนของวันออกพรรษา ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านพุทธศาสนิกชนเองในอดีตนะครับต่อมาคือว่าวิถีชีวิตนี้นะครับเลือนหายไปแล้วเนื่องจากว่ามีความเจริญแล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้ามาใช้แล้วไง
ค่ะแต่ว่าชาวชุมชนชาวบ้านเองก็อยากที่จะอนุรักษ์ อยากจะรักษาเอาไว้นะคะ ก็เลยเริ่มรื้อฟื้นการจุดไฟตูมกาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จะได้เห็นกันในช่วงออกพรรษาแบบนี้ละค่ะ ถือว่าเป็นการสืบสานการจุดไฟตูมกา ในเทศกาลออกพรรษาครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
อืม